สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรแพนเค้กรัสเซียกันนะคะ ปกติเมนูนี้คนที่นี่ก็จะทานเป็นอาหารเช้านะคะ เสิร์ฟคู่กับพวกครีมเปรี้ยวน้ำผึ้งนมข้นหรือว่าไข่ปลาคาเวียร์อะไรอย่างนี้นะคะ ที่จริงลองทำครั้งหนึ่งในช็อตแล้วแต่ว่ารู้สึกว่ามันสั้นไปนะคะ ทีนี้ก็เลยแก้ตัวใหม่ค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง มีแป้งหนึ่งถ้วยนะคะ ไข่สองฟอง แล้วก็ มีนมนะคะ มีน้ำตาล อันนี้น้ำตาลนะคะ ไม่ใช่กาแฟ แล้วก็เกลือสักหยิบมือหนึ่งนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ อ่า เราใส่ไข่ในหม้อนะคะ ใส่ในถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ตอกไข่นะคะ แล้ว ให้ตีไข่เติมเกลือก่อน แล้วก็ เติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลเนี่ยใส่ตามชอบเลยนะคะปกติเมื่อก่อนเราก็จะใส่แบบสองช้อนโต๊ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ใส่แค่แบบหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวค่อยไปทานคู่กับพวกนมข้นก็หวานอยู่แล้วนะคะ พอตีไข่ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเติมแป้งกันนะคะ เติมแป้งเสร็จแล้วให้ ตีผสมให้เข้ากันดีที่สุดนะคะ ตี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 นะคะ พอ แป้งผสมกันดีแล้วเติมนมเลยค่ะ แล้วก็ตีนะคะ ให้ผสมกันดีอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็สลับ กับแป้ง ทำแบบนี้ค่ะ สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ จนแบบแป้งกับนมนะเข้ากันดีละเอียดนะคะ แล้ว เดี๋ยวรายละเอียดสูตรนะคะ เดี๋ยวจะเขียนลงไปในคอมเมนต์ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะ ลองทำตามนะคะ ให้ไปดูได้เลย ทีนี้พอเราตีทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ ผสมเป็นเนื้อแบบเนียนนะคะ ตอนท้ายให้เติมน้ำแบบร้อนจัดลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะเขาบอกว่าเพื่อให้แป้งมีความนุ่มนะคะ เวลาที่เราทอดออกมาเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะของแป้งที่ได้ก็จะมีความแบบเหนียวนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่า ข้นเลย ถ้าเกิดว่าใสแบบนั้นแบบนั้นจะใช้ไม่ได้นะคะ ทีนี้ตั้งไฟกระทะนะคะ แล้วก็ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะคะ เติมน้ำมันนะคะ ทาทาแบบบางๆ ทีนี้ก็เทนะคะ แป้งที่เราผสมลงไปในกระทะ เอียงกระทะให้แป้งเกลี่ยให้แป้งมีความแบบบางที่สุดนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็รอนะคะ พอด้านล่างเริ่มสุกแล้วสังเกตว่าขอบน่าจะเป็นสีน้ำตาลให้ทำการแบบพลิกเลยนะคะ แซะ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 แล้วก็พลิกเลยค่ะ โอเค เก่งมาก พอสุกแล้วนะคะ ให้พับนะคะ จะแบบไม่พับก็ได้นะคะ หรือจะพับจะม้วนก็ได้แล้วแต่นะคะ เราพับแบบสองทบนะคะ แบบนี้ง่ายๆค่ะ แล้วก็จัดใส่จานนะคะ วางให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ทีนี้พอเสร็จแล้วก็นำไปเสิร์ฟคู่กับครีมเปรี้ยวก็ได้ น้ำผึ้งก็ได้ ไข่ปลาคาเวียร์ก็ได้ นมข้นก็ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ